สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่แล้วแต่หน้าไพ่เลยนะคะ ว่าวันนี้มีพลังงานใครอยากจะสื่อสารกับคุณ ที่สื่อผ่านหน้าไพ่คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ มาเรามาเช็คพลังงานกัน ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงานอนุญาต ให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยนะคะดูซิว่าพลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงเนาะ พลังงานของคุณเป็นยังไง พลังงานอาจจะ สลับกันก็ได้นะคะ หรือไม่ ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะ ดูซิว่าพลังงานของคุณในวันนี้ตอนนี้เป็นยังไง อ๋อ พลังงานของคุณดูรุนแรงเนาะ <laughs> ใจเย็นใจเย็น ดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นยังไง ในวันนี้นะคะ พลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่มีอีโก้คนหนึ่งนะ เป็นคนที่พูดจาตรงๆ พูดคิดอะไรใจของคุณเป็นยังไง คุณก็พูดออกมาแบบนั้น บางครั้งมันก็ตรงไป ชัดเจนไป บางครั้งก็ลืมมันตรงเกินไปอ่ะ คนฟังเขาก็อาจจะรู้สึกว่า <laughs> คุณเป็นคนใจของคุณยังไงคุณพูดออกมาแบบนั้นน่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าคุณก็เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่ชัดเจนกับสิ่งที่ตัวเองคิดพูดและต้องการ และเป็นคนที่ช่างเจรจา เป็นคนที่เขาเรียกว่าเวลาจะ มีการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเป็นคนที่มีความฉลาด การสื่อสารมีความโดดเด่น มีเหตุและผล มีความเป็นผู้นำ ขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่ตรงๆ และ มีอีโก้ค่ะ พูดไม่ค่อยจะ ถนอมน้ำใจใครเท่าไหร่ แต่นั่นก็คือ เป็นคำพูดที่ออกมาจากใจตรงๆ ไม่ชอบอ้อมค้อม นี่คือพลังงานของคุณวันนี้นะคะ แหม ดีนะ จริงๆก็ดีดี แล้วก็คุณเป็นคนที่ ตัวของคุณน่ะ ได้ผ่านอะไรมาเยอะในชีวิตของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ระวังตัวเองนะ เอาจริงๆ ไม่ว่าเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนที่มีขอบเขต ไม่ชอบให้ใครมาล้ำเส้นคุณน่ะ คุณมีกำแพง ระวังตัว แล้วก็เป็นคนที่ รู้สึกว่าด้วยตัวคุณนี่แหละค่ะ เป็นคนที่ เจออะไรมาหลากหลายมากมาย คุณก็เลยรู้สึกว่าเรื่องความรักคุณ คุณรู้สึกว่าไม่ได้เปิดใจอะ พลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่ขยันค่ะ ชีวิตของคุณไม่ได้ง่าย อุปสรรคปัญหาเยอะ ช่วงนี้คุณจะเหมือนมีการโยกย้ายไปไหนไหมคะ ตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องแบกรับ และรู้สึกว่าหนักอกหนักใจตอนนี้มันเป็นฟีลอารมณ์เหมือนคุณกำลังจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตของคุณ ในการที่จะไม่อยากจะอยู่ในจุดที่มันยากลำบากแบบนี้อีกต่อไปแล้ว อุปสรรคปัญหาตอนนี้เหมือนคุณกำลังที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งไหมคะ พลังงานของคุณตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องแบกรับ เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นอะไรที่เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันดูปัญหาเยอะ ตอนนี้เหมือนคุณอยากจะ ย้ายงาน หรือว่าตัวคุณกำลังจะโยกย้ายไปไหนไหมคะ เนี่ย พลังงานของคุณอะ เรื่องความรักถ้าปัญหาเยอะนัก ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามคนรอบข้างคนในครอบครัวอะไรก็ที่เป็นปัญหาในชีวิตคุณ ตัวของคุณเองเลือกที่จะลุกขึ้นมาเข้มแข็งแล้วตัดสินใจปัญหาเยอะนัก ไม่อยู่ละ หันหลังให้เลยค่ะ พอรู้สึกว่าเสียเวลา ตัวของคุณเองกว่าจะมีวันนี้ได้ คุณก็ผ่านอะไรมาหนักหนาเหมือนกัน รู้สึกว่าไม่อยากจะสนใจอะไรละ คุณเจออะไรมาเยอะจนคุณรู้สึกว่าวันนี้ไม่เอาละ ตัดทิ้งเลยอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันหน่วงชีวิตคุณอะไรที่มันยากลำบาก ปัญหาเยอะนัก ตัดทิ้งแม่งเลย นี่คือพลังงานของคุณวันนี้นะคะ เรื่องความรักก็เหมือนกัน รู้สึกว่าถ้าหาความชัดเจนไม่ได้ ถ้าปัญหามากนัก ไม่เอาละ จะไปไหนก็ไป มันเป็นฟีลอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ <laughs> ถ้าตรง นี่คลิปนี้เป็นพลังงาน คลิปนี้เป็นคลิปของคุณนะคะ ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะ ถ้าตรงมาเราไปกันต่อนะคะ ดูซิว่ามันมีพลังงานใครอยากจะสื่อสารผ่านหน้าไพ่สำรับนี้นะคะ ถ้าตรงเราไปกันต่อนะ ดูคุณไม่สนใจอะไรเลยนะ เมื่อกี้มันเป็นฟีลอารมณ์ที่ โอ้โห มึงจะปัญหาอะไรนักหนาวะ ถ้ายากขนาดนี้แม่งไม่สนใจละอะไรเงี้ย จะไปไหนก็ไป ถ้ามึงไม่ไปกูไปเองประมาณเนี้ย เป็นฟีลอารมณ์ประมาณเนี้ย อย่าได้มาอะไรกับคุณเลยช่วงเนี้ย คนรักอ่ะ อย่ามาหาความหวานกับคุณเลย <laughs> ตัดทิ้งอ่ะ <laughs> มาดูซิว่ามีใครอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณไหม เราถามไปเรื่อยๆแล้วแต่จะอยากถามเลยนะคะ เพราะว่าช่องนี้มันไม่มีอะไรที่ แล้วแต่เลยตามใจเลย อยากถามอะไรก็ถามไปเรื่อยอ่ะดูซิว่าคน มีใครอยากจะสื่อสารอะไรมาหาคุณไหม คนคนนั้นน่าที่จะเงียบ ใส่คุณไปละเงียบมาก ไปนั่งอยู่ในหุบเขาอยู่ในป่าตรงไหนก็ไม่รู้ ทักไปก็ไม่ตอบไลน์ไปก็ไม่อ่านหรือไม่คุณนี่แหละเงียบใส่เขาอะ สิ่งที่เขาอยากติดต่อสื่อสารคือตอนนี้นะคะ ใครคนนั้น พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะตัวของคุณเองอาจจะเงียบใส่เขาหรือถ้าเขาอยากสื่อสารกับคุณได้ถ้าเขาเงียบใส่คุณตอนนี้นะ เขาก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เขาขอคิดพิจารณาสิ่งต่างๆที่ผ่านมา เขาอยากจะอยู่เงียบๆก่อน อยากจะไตร่ตรองใคร่ครวญอะไรที่ผ่านมาเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมา ในการที่เงียบของเขานะคะมันเป็นการเงียบที่ เขากำลังจะจัดการอารมณ์ความรู้สึกตัวเองเขารู้สึกว่าถึงแม้ว่าเขาจะเงียบแต่มันเป็นการเงียบที่ รู้สึกว่าคุณน่ะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขา มากๆเขาไม่สามารถ เอาความรู้สึกออกไปจากคุณได้เลยอะเขารู้สึกคุณน่ะ มันมาอยู่ในใจใน ช่วง ชีวิตของเขาทุกตอนน่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่ว่าเขาจะไปทำอะไรคุณยังอยู่ในหัวเขาอยู่ตลอดถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งเงียบแบบนี้ก็ตามไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึง เขาอยากจะสื่อมาบอกคุณว่าถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งถึงแม้ว่าเขาจะเงียบถึงแม้ว่าเขาจะ เป็นพวก introvert เป็นพวกรักความเป็นส่วนตัวเป็นพวกโลกส่วนตัวสูงยังไงก็ตามคุณมีอิทธิพลต่อเขามากๆนี่สิ่งที่เขาอยากสื่อสารนะคะ ไม่เช่นนั้นถ้าคุณเงียบใส่เขานะ เขาอยากจะบอกคุณว่าโคตรคิดถึงคุณเลยอะ เขาทรมานในการที่คุณเงียบใส่เขา ไม่ว่าเขาจะเงียบใส่หรือคุณเงียบใส่ก็ตามคนคนนี้ คิดถึงคุณจนหัวฟูเลยคุณดูสภาพสิ <laughs> ไม่เป็นแต่ต้องยอมรับว่าเขาก็เลือกที่จะมีสติ เพราะเขารู้สึกว่าความรู้สึกที่มีให้กับคุณน่ะถึงแม้ว่ามันจะนิ่งกันไปแต่มันไม่เคย สักช่วงเวลาที่ในใจความรู้สึกความคิดไม่มีคุณน่ะมันไม่มีเลยอ่ะมันคิดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นความรู้สึกที่เฝ้ารอคอย ตอนนี้พวกคุณน่าที่จะอยู่ห่างไกลกันแล้วนะคะมีระยะห่างกันแล้วนะแต่เนี่ยพลังงานของคุณก่อนหน้านั้นตอนนี้พวกคุณน่าที่จะห่างกันไปละ คุณก็อาจจะไม่หันหลังให้กับเขาไปละ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขายังเฝ้ารอคอย ถ้าคุณคิดว่าโอ้โหเงียบขนาดนี้มันคงเลิกไปแล้วล่ะ ไม่จริงค่ะ คนคนนี้ใจของเขายัง เฝ้ารอคอย เขาอยากจะบอกคุณว่า แค่ในวันนั้นนาทีนั้นทุกอย่างมันดูเต็มไปด้วยอุปสรรคและปัญหามันไม่สามารถอยู่จุดนั้นได้ ถึงต้องห่างกันออกมาด้วยนานา เหตุผลของแต่ละบุคคล แต่เขาคิดถึงคุณค่ะ เอาเลย คิดถึงมาก คิดถึงมาก สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ พวกคุณน่าที่จะรู้จักกันมานานเนาะ ผู้อ่านสัมผัสได้ว่าพลังงาน คนที่พยายามสื่อสารกับคุณน่ะ ตอนนี้ถ้าหันหลังออกมาจากการมีระยะห่างแล้วก็เงียบกันไปอ่ะ เป็นฟีลอารมณ์ที่คิดถึงแบบจุกๆ หน่วงๆ ทรมาน บอกไม่ถูกอ่ะ นั่นเป็นความทรมานอย่างบอกไม่ถูก ถ้าพลังงานของคุณนะคะ ถ้ารู้สึกว่า จู่ๆคุณก็คิดถึงใครคนนี้ คิดถึงแบบน้ำตามันจะคลอจุกๆหน่วงๆ ไม่มีอะไรค่ะ พลังงานของคนคนนี้สื่อมาถึงคุณ เขาเรียกว่าพวกพลังงานพวกสายเชื่อมจิตวิญญาณ คิดถึงคุณมาก ถึงคุณจะรู้สึกว่าโอ้ ฉันไม่ได้คิดถึงอะไรแล้วจู่ๆอ่ะความรู้สึกนั้นคุณก็นึกถึงเขาขึ้นมาแบบ คิดถึงมากแล้วก็น้ำตามันจะเอ่อจุกๆแน่นๆน่ะนั่นแหละค่ะเป็นพลังงานของคนคนนี้พยายามสื่อมาหาคุณหรือคุณอยู่ๆคุณก็นึกถึงหน้าใครคนเนี้ย นั่นแหละตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากถึงแม้จะอยู่ห่างไกลกันนะคะคนคนนี้ยังเฝ้ารอคอยตลอดรอคอยแบบเงียบๆรอคอยแบบทรมาน ไม่ได้มีความสุขอะค่ะแต่ต้องยอมรับว่าเขาพยายามที่จะจัดการอารมณ์เขามากๆไม่เช่นนั้นก็คือถ้าไพ่ขนาดนี้ออกมานะถ้าเขาไม่มีสติไม่มี การจัดการอารมณ์อะไรตัวเองนี่คือบอกได้เลยว่าได้กินยานอนหลับอะประสาทอะค่ะ เป็นคนที่แบบหลอนไปเลยอะคิดถึง การห่างไกลกันครั้งนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ ถึงแม้ว่าจะห่างไกลกันนะคะ คุณน่ะ น่าที่จะเป็นคนดีกับเขามากๆก่อนหน้านั้น เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ต่อให้เขาจะไปเจอใครอะ ต่อให้เขาจะเป็นความรักในรูปแบบไหน คุณก็คือเป็นคนที่ดีที่สุดนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะพูดและอยากสื่อสารกับคุณ ตอนนั้นเขาอาจจะเวลาอยู่ด้วยกันน่ะอาจจะไม่ได้กล้าพูดกล้าแสดงออกอะไรอาจจะอมพนำไว้ รักคุณก็ไม่พูด อะไรก็ไม่พูด แต่พอห่างกันน่ะ มันทำให้รู้ว่าคนคนนี้คิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรมากมายนะคะ เวลาอยู่ด้วยกัน พลังงานคุณก่อนหน้านั้นคุณเป็นคนที่ตรงๆไง มีอะไรก็พูดมา จะอมพนำไว้ทำไม พอห่างกันไปจริงๆอ่ะ ตัวคุณเองชอบความชัดเจน คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยจะแสดงออก เพราะฉะนั้น จะเอายังไงก็ว่ามา ในวันนี้คนคนนี้รู้เลยว่าพอห่างกันไปจริงๆ คุณน่ะเป็นคนที่มีคุณค่าต่อเขามากๆ เขาก็ไม่คาดคิดว่า เอ้า เขารักคุณได้ขนาดนี้เชียวหรอ คุณเป็นคนที่ ต่อให้เขาจะรู้จักใครมา คุณเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขา เป็นคนที่รักเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เป็นความรักที่ เป็นผู้ให้ปรารถนาดีกับเขา เขาได้นั่งไตร่ตรองพิจารณาแล้วว่า โอ้ยไพ่ดีจัง คุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ทรงคุณค่าต่อเขา ก่อนหน้านั้นนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะ คุณอาจจะดูแล support ห่วงใยใส่ใจเขา ช่วยเหลือเรื่องการเงิน support ในเรื่องความรู้สึกอะไรก็ตาม คุณเป็นผู้ให้เขาเป็นสายเปย์เขาเห็นถึงความใจดีของคุณ ขณะเดียวกัน ถ้าพลังงานสลับกัน เขาอยากดูแลคุณ เหมือนที่คุณเคยดูแลเขา เขาอยากจะ support คุณเหมือนที่คุณเคยดูแลเขาเคยให้เขา คนคนนี้คิดถึงแต่สิ่งดีๆของคุณ แต่เวลาอยู่ด้วยกันนะไม่พูดอ่ะ คุณอยากฟังก็ไม่เคยพูดให้คุณได้ยินอ่ะ รักไหมก็ไม่ปีปากอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้รู้เลยว่าคุณมีคุณค่าต่อเขามาก และสิ่งที่ผู้อ่านนั่นคือมันเป็นความรู้สึกที่เขามองว่าตอนนี้คุณรักตัวเอง คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง และคุณเลือกที่จะเงียบใส่เขา นิ่งใส่เขา แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเดาทางคุณไม่ออก เขารู้สึกไม่สบายใจ เขารู้สึกคิดถึงวิตกกังวล เขาอยากรู้ว่าคุณน่ะจะเป็นเหมือนเขาไหม นี่คือพลังงานของใครคนนี้นะคะ ตอนนี้ชีวิตของคุณน่าจะดีมากๆ ดูดีมากๆ ดูคุณ ไม่ได้มาให้ราคาหรือมาให้คุณค่ากับเขาอีกต่อไปแล้ว ไม่มามุ่งมั่น ไม่มาหมกมุ่น ไม่มาตั้งใจ และเขาคงไม่ได้อยู่ในอนาคตข้างหน้าของคุณอีกต่อไปแล้ว คุณคงมีความสุข มีความสำเร็จกับตัวเอง ตอนนี้ในสิ่งที่เขาคิด คนคนนี้คิดถึงเรื่องของคุณหนักมากเลยอะ คนที่อยู่ห่างไกลกัน คนที่นิ่งกันไปนะคะ ก่อนหน้านั้นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษสำหรับคุณ ซึ่งคุณทุ่มเทใจให้มากๆ คนคนนั้นแหละ แต่พอห่างกันไปเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ มา สำนึกในวันที่ทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะ คุณออกมาจากจุดนั้นแล้วอ่ะ มันได้เงียบกันไปแล้วอ่ะ เนี่ย เขาอยากมาหาคุณค่ะ คนคนนี้ลึกๆแล้วไม่ได้ยอมแพ้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ พวกคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันจริงๆค่ะตอนนี้นะ เขารู้เลยว่าตอนนี้คุณไปไกลจากเขามากแล้ว ตัวของคุณน่ะ move on ไปจากเขาแล้ว พลังงานตอนนั้นน่าจะเป็นพลังงานที่ toxic เวลาอยู่ด้วยกัน ตอนนี้เขามองว่าคุณน่ะรักตัวเอง move on ไปจากเขาได้แล้ว คุณคงไม่ได้มาอยู่ในจุดที่มันหน่วงอารมณ์ชีวิตของคุณอีกต่อไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาอยากบอกคุณคือเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆ สิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้กับเขา และเขารอเวลาที่จะมาหาคุณ เขายังมีความรู้สึกหน้ามึนอยู่ตรงนั้นอยู่ว่า เขาอยากกลับมาหาคุณ เขาไม่ได้ยอมแพ้ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะนิ่งใส่เขาก็ตาม มันยังมีความรู้สึกลึกๆว่าคุณยังมีความใจดีกับเขาอยู่ ก่อนหน้านั้นคุณน่าที่จะเต็มที่กับเขามากอะนะคะ พลังงานของเขานะ สิ่งที่เขาอยากสื่อสารคือเขาเหมือนรอคอยเวลา ที่อยากจะกลับมาหาคุณอะเขาคิดถึงคุณมากเลยอะเพราะคุณเป็นคนที่ safe เป็น safe zone เป็นที่ที่เขารู้สึกไว้ใจ เป็นบ้าน เป็นความอบอุ่น เป็นอะไรที่เวลาเขานึกถึงแล้วเหมือนชีวิตเขามันดูมั่นคง มันดูมีความสุข คุณเป็นคนที่เติมเต็มเขามากๆ และก่อนหน้านั้นพวกคุณอาจจะ วางแพลนหรือใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันมาแล้ว หรือเคยคาดหวังที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะ เขาอยากเดินทางมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะนิ่งเงียบ แต่คนคนนี้ไม่เคยเอาคุณออกจากความรู้สึกได้เลย นี่คือพลังงานของใครคนนั้นของคุณนะคะ มีระยะทางค่ะ แล้วก็มีความแตกต่างกัน คนคนนี้นะ ดูซิว่าเขาอยากสื่อสารอะไรมาอีก ตอนนี้คุณคงมีความสุข เห็นเขามองมาที่คุณเหมือนคุณได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เขามองมาที่คุณดูคุณไม่ได้ทุกข์ใจกับเขาเลยนะ เห็นคุณมีความสุขปลดปล่อย พอไม่มีเขาทำไมชีวิตคุณมีความสบายใจ ดูคุณไม่ทรมานเหมือนเขา ดูคุณเหมือนไม่คิดถึงเขาเลยใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เขาเห็น มองมาที่คุณอ่ะ เขาอยากถามคุณอยากสื่อสารกับคุณ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่ดูคุณดูเหมือนไม่ทุกข์ร้อน ดูเหมือนไม่ได้คิดถึงเขาเลย เหมือนคุณไปเริ่มต้นใหม่แล้ว move on ไปจากเขาได้อย่าง 100% นี่คือสิ่งที่เขาอยากสื่อสารกับคุณนะคะ เขาเห็นคุณมีความสุข อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำเป็นตัวของตัวเอง ท่องเที่ยวเดินทางอะไรอย่างเงี้ย บางพลังงานนะคะ โอ้ย <laughs> พลังงานเขาอยากสื่อสาร คุณ ทำไมเขามองว่าคุณมีความสุขจังอะ เขาเห็นถึงความสุขในตัวคุณ ความสำเร็จการเริ่มต้นใหม่ คุณอยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับตัวเอง อยู่กับชีวิตของคุณ ทำไมคุณดูไม่ทุกข์ร้อนอะไรกับเขาเลย เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากจะมีโมเมนต์นั้นอยู่กับคุณ กินข้าวด้วยกัน พาคุณไปเที่ยว คนคนนี้อยากใช้ โมเมนต์นี้กับคุณมากๆเลยอะ อยากพาไปเที่ยว อยากพาไปร้านอาหาร อยากพาไปไหนที่เราเคยไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ที่คุณและเขาเคยไปด้วยกัน แต่ตอนเนี้ยเขามองว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณการ move on จากคุณ ทำไมความรู้สึกคุณไม่ได้ เขามองไม่เห็นถึง ความเสียใจของคุณเลย เขาคิดถึงคุณมากค่ะ แต่ดูคุณมีความสุขอะในวันที่ไม่มีเขาอุ๊ยจริงๆ ดูคุณสิ คุณดูมีความสุขมากเลยอะ สิ่งที่เขาอยากจะถาม สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณอะในวันที่ คุณห่างกับเขา เหมือนคุณโยนความรู้สึกดีๆ ที่เคยมีให้กับเขาทิ้งไป แล้วเลือกที่จะมารักตัวเองเริ่มต้นใหม่ คุณมีความสุขกับตัวเอง คุณโยนความรัก ความรู้สึกที่มีให้กับเขาทิ้งแบบไม่ได้เสียดาย คุณโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองอย่าง 100% ไม่แคร์แล้วค่ะ รักแค่ไหนคุณปล่อย ปล่อยเลย โยนทิ้งเลยอ่ะ คุณเลือกที่จะมีอิสระ รักตัวเอง มีความสุขกับตัวเองท่องเที่ยวอยากทำอะไรทำอยากไปไหนไป ก่อนหน้านั้นคนคนนี้น่าที่จะถ้าพลังงานสลับกันนะคะ ก่อนหน้านั้นคนคนนี้น่าที่จะรักอิสระ คุณดีแค่ไหนก็มองแต่ชีวิตตัวเอง โดยที่ไม่หันมามองคุณ คุณ support คุณดูแล คุณห่วงใย คุณใส่ใจ คุณเติมเต็มเขา แต่สิ่งที่เขากระทำกับคุณคือรักอิสระ ไม่มีความชัดเจน ไม่มี commitment เปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกกินเที่ยว สนุกสนานเฮฮา แต่ไม่เคยหันมามองความรู้สึกคุณ ไม่คิดที่จะมาดูแลห่วงใยใส่ใจคุณ เหมือนที่คุณทำให้กับเขา มองแต่ตัวเอง วันนี้การที่ห่างไกลกันคนคนนี้ได้มานั่งคิด โอ้โห ทีเนี้ย ประสาทรับประทานนะคะ เสียดายคุณ งานเนี้ย เพราะว่าตอนเนี้ยคุณไม่ได้แคร์แล้วอะคุณรู้สึกว่าคุณทำดีที่สุดแล้วมันถึงเวลาที่ชีวิตของคุณจะมีความสุขแล้วอะเพราะฉะนั้นคนคนนี้อยากได้คุณกลับมามาก อยากให้คุณกลับมาเติมเต็ม อยากให้คุณมาเห็นความสำคัญของเขา ไม่อยากให้คุณแบบโยนเอาความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กับเขาทิ้งแบบนี้ คุณอะมาโฟกัส เหมือนตอนนี้อารมณ์ของคุณไม่ได้มาเสียอกเสียใจเสียดายหรืออะไรกับเขาเลย เห็นแต่ความสุขความสบายใจของคุณ คือคุณมีความสุขได้โดยไม่มีเขามันทำให้คนคนนี้ทรมานอะเขาเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆค่ะ ชีวิตเขาดูยากลำบาก ก่อนหน้านั้นคุณน่าจะช่วยดูแล support โน่นนี่นั่น พอไม่มีคุณทุกอย่างมันเหมือนน้ำท่วมปากมันเหมือนมีแต่อุปสรรคดูยากลำบากไปหมดเลยชีวิตเขา เป็นไงล่ะ งานนี้มันไม่ต้องรอชาติหน้าเนาะมันเห็นเลยเนาะดูซิว่าเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกเอาไม่เยอะนะคะเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณอีกพลังงานนี้ โอ้ยคิดถึงคุณจัง คิดถึงคุณหนักมากผู้อ่านสัมผัสได้ว่าคนคนนี้คิดถึงคุณหนักมากพวกคุณน่าที่จะรู้จักกันมานานมากๆนะคะ พลังงานเนาะเขานึกถึงแต่สิ่งดีๆของคุณน่ะคนคนนี้คิดถึงคุณมากเลยในวันที่คุณไม่ได้แคร์แล้วเขาอยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณมาก เขานึกถึงแต่สิ่งดีๆของคุณ นึกถึงแต่สิ่งที่คุณเคยตั้งใจทำให้กับเขา มันไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้แล้ว ใช่ไหม มันเป็นพลังงานที่อยากถามว่า เราไม่คิดถึงเขาเลยเหรอ ทำไมเขาคิดถึงคุณจัง เขาอยากมาง้อคุณค่ะ ใต้สำรับดูสิ อยากจะหอบดอกช่อดอกไม้มาง้อคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆ พลังงานของคนคนนี้นะคะ รู้สึกทำใจไม่ได้ในวันที่คุณมีความสุข ในวันที่คุณปลดปล่อยออกไปจากเขา มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่มีความสุขเลยอะ จริงๆแล้วคนเราเห็นคนที่เรารักมีความสุข มันจะสุขไปด้วย แต่เขาไม่สุขด้วย เขารู้สึกว่าคุณมีความสุขได้ยังไงในวันที่เขายากลำบาก ในวันที่เขาทรมานคิดถึงคุณ แต่คุณดูเหมือนไม่แคร์ไม่สนใจ ก่อนหน้านั้นคุณน่าจะดีกับเขามาก แต่วันนี้ทำไมคุณดู move on จากเขาได้แบบ 100% เนี่ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเค การที่เขาได้มาอยู่คนเดียวมันทำให้เขาได้ตกผนึกไตร่ตรองพิจารณาอะไรต่างๆแล้ว โอ๊ย เสียดายคุณมาก คิดถึงแต่สิ่งดีๆของคุณและรักคุณมากๆ และอยากจะมาง้อคุณด้วย ตอนนี้คุณคงสลัดเขาแบบ ไม่ได้สนใจแล้วอะ เพราะคุณเต็มที่แล้วก่อนหน้านั้น นี่คือพลังงาน คนที่อยากจะสื่อสารกับคุณในวันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ